สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับ DJI Phantom Thailand Live ค่ะสำหรับวันศุกร์นี้เป็นศุกร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ค่ะเป็น Live เกี่ยวกับการ Stream ของโดรนรุ่นที่เป็นแอปพลิเคชัน DJI Fly นั่นเองค่ะ มีวิธีการสามารถ Live ได้แล้วนะคะ แต่ว่าการ Live ตอนนี้ต้องใช้เป็นตัว controller ปกติกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งสามารถ Live ได้ อันนี้ test เราเรียบร้อยค่ะ สำหรับแพลตฟอร์มที่พิมพ์จะ Live ขึ้นไปในวันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มของตัว YouTube Channel ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกันไปพร้อมๆกันเลยว่าจะสามารถ Live ได้อย่างไร แล้วก็มีวิธีการอย่างไร จุดสำคัญเลยที่พิมพ์ไปเปิดดูเนี่ย คือเขาเป็นการ Live ผ่านระบบ อาร์ ที เอ็ม พี ค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการ Copy Link หรือ Copy Code ยู อาร์ แอล เนี่ยมาใส่ในแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะสามารถ live stream ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะไปเซตที่ตัวแอปพลิเคชันอย่างไรนะคะ อันนี้พิมพ์ทำการเปิดตัวลำ เปิดรีโมทคอนโทรลแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนว่าในแอปพลิเคชันเซตอย่างไร แล้วก็ Copy Code เนี่ย พวก ยู อาร์ แอล เนี่ยจากตัว YouTube Channel ตรงใดบ้างนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาของแอปพลิเคชัน DJI Fly ที่เราคุ้นเคยนะคะสำหรับท่านที่มีโดรนของ DJI อยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นใหม่ๆก็จะใช้แอปพลิเคชันคือ DJI Fly เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรา live stream ได้จากเมนูตรงใดค่ะ เข้าไปที่ตรงนี้นะคะ เมนูด้านขวาบน เราจะเปลี่ยนไปที่ Transmission ค่ะพอเปลี่ยนไปที่ Transmission แล้วเห็นเมนูแรกด้านบนใช่ไหมคะ Live Streaming Platform เลือกได้เลยค่ะ สังเกตว่าเขาจะเป็นระบบ อาร์ ที เอ็ม พี จะต้องมีการ Copy ยู อาร์ แอล มาก่อน นี่ อันนี้พิมพ์ได้ทำการ Copy มาแล้ว เดี๋ยวพิมพ์จะบอกว่าจาก YouTube เนี่ยไปเอาตรงไหนนะคะอ่ะไปดูที่หน้าจอของ YouTube กันนิดหนึ่งค่ะ สำหรับท่านใดมีคำถามสอบถามได้นะคะ วันนี้มีกระเป๋าแจกให้หนึ่งใบท้ายคลิปเช่นเคยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ Live Stream เราไปดูที่หน้าตาของตัว YouTube Channel กันดีกว่าว่าต้องเซตจุดใดสำหรับ YouTube Channel พิมพ์ได้เข้าไปแล้วนะคะ เตรียมเราเรียบร้อย เราจะต้องเข้าไปที่ตรงบริเวณด้านขวาบนเนี่ยค่ะเขาจะมีให้เลือกเป็น Live Go Live ใช่ไหมคะ พอเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีหน้าตาและก็หน้าต่างให้เรา Setting เราก็ทำการ Setting Edit Title แล้วก็ข้อมูลไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอ Edit ข้อมูลบริเวณตรงนี้เรียบร้อยค่ะ ส่วนสำคัญที่เราจะต้องมา Copy เป็น อาร์ ที เอ็ม พี หรือ Address ไปแปะค่ะ จะมีอยู่ สอง บรรทัดด้วยกัน ก็คือบรรทัดตรงนี้ค่ะ Stream Key และ Stream ยู อาร์ แอล ค่ะ สอง บรรทัดนี้นะคะ อย่างแรกเลยพิมพ์แนะนำว่าให้ Copy Stream ยู อาร์ แอล ก่อน เมื่อ Copy เรียบร้อย เดี๋ยวพิมพ์ไปเปิด Word อ่ะ อันนี้ Microsoft Word พิมพ์ Copy ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะจบที่ Live to สังเกตใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะต้องทำการ Copy Stream Key ตัวบนตรงนี้ไปด้วยค่ะ แล้วก็ Copy มา พิมพ์พาลงไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลองได้ไม่เป็นไร อย่าลืมใส่ slash ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ให้เขาต่อกันแบบนี้เลยนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้นั่นเอง Copy มาเรียบร้อยแล้ว พิมพ์ก็กดวางลงไปเลยค่ะ อันนี้พิมพ์วางสองบรรทัดที่ได้ Copy แล้วก็ได้ทำการ slash ไปตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปที่ Live Stream อาร์ ที เอ็ม พี Address พอเรียบร้อยแล้ว สังเกตดู resolution ค่ะ เราสามารถตั้ง resolution ได้ เลือกได้ว่าจะใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หรือ เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วก็ bitrate ใช้ สอง bitrate หรือ หนึ่ง เมกะบิตนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถดูความเร็วของอินเทอร์เน็ตเราก่อนได้ เป็นสิ่งสำคัญเลย เมื่อทำการเซตตรงนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถกด start ได้เลยค่ะ เขาจะนับถอยหลังให้ลักษณะแบบนี้เลย อ่า อันนี้ Live แล้วนะคะ สีแดงๆที่เห็นเนี่ย จะมีไมค์ ไมค์ที่เห็นตรงนี้คือเราเอาเสียงสามารถเข้าพูดคุยไปได้นะคะ ซึ่งเสียงตรงนี้จะเข้าจากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ติดตั้งแอปนะคะ แล้วก็ลอง test ดูได้ นี่ พิมพ์ Live ไปทาง Channel ของ Phantom Thailand เลยเป็นการ test ไปดูคุณภาพได้ใน YouTube Channel ของ Phantom Thailand นะคะ เราสามารถเซตค่าอะไรให้เรียบร้อย เราบินอะไรทำอะไรเสร็จ หรือ live stream เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะปิดเสียงไมค์ก็ได้ เปิดเสียงไมค์ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราสามารถ เดี๋ยว test เสียงนิดหนึ่ง วับ วับ เงยหน้าขึ้นมาลูก โต๊ะรกไหมรก นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือ YouTube Channel ของ Phantom Thailand ครั้งนี้เป็นการ Live Stream โดยผ่านแอปพลิเคชัน DJI Fly นะคะ แล้วก็ใช้โดรนคือ Air ทู เอส นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ คุณภาพใช้ได้เลย โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะกดตัว exit ก็คือเป็นการจบ end ไป แต่ว่าก่อนจบเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูหน้าตาของสกรีนนิดหนึ่ง นี่ มันจะ delay กันนิดนึงนะคะ อันนี้คือหน้าตาของตัว YouTube Channel ที่ได้ทำการเผยแพร่อยู่ จากนี้พิมพ์ขออนุญาต end ได้แล้วเนาะ end จบค่ะ เมื่อจบตรงนี้เรียบร้อย อย่าลืมค่ะ เข้าไปที่ YouTube Channel แล้วกด end stream ด้วย end นี่แหละค่ะ เรียบร้อยค่ะ สามารถตัวที่ stream แล้วสามารถไปตัดต่อในสตูดิโอได้นะคะ ก็จะเป็นการตัดต่อแบบคร่าวๆนั่นเอง ซึ่งการตัดต่อแบบคร่าวๆก็อาจจะตัดหัวท้ายออกอะไรนิดหน่อยได้ค่ะ แล้วก็ใส่พวกเกี่ยวกับตัวตัวลิงก์เข้าไปได้นิดหน่อยค่ะ โอเค เป็นวิธีการง่ายๆของการ live stream ผ่าน RTMP ของแอปพลิเคชัน DJI Fly ค่ะ ซึ่งมีลูกค้าหลายท่านว่าเมื่อไหร่จะ Live ได้สักทียังไม่พบวิธี วันนี้พิมพ์เอามาเสนอให้แล้วนะคะ ลองใช้ลอง test กันดูค่ะ ว่าสามารถทำตามพิมพ์กันได้หรือเปล่าสำหรับแพลตฟอร์มอื่นๆ เดี๋ยวจะลอง test เรื่อยๆ แล้วก็แจ้งให้ทราบเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสอน live stream ผ่านแอปพลิเคชัน DJI Fly โดยใช้ DJI Air ทู เอส วันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ และพบกันอีกครั้งในวันศุกร์หน้าสำหรับศุกร์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆ มาฝากกันติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ